วัสดีค่ะ วันนี้น้องแก้มมาแกะโมเดลตัวเล็กกันอีกแล้วนะคะ
อะไรคะ อันนี้เรียกว่า
Molly Space
อะไรนะคะ
Molly Space
พูดชัดๆสิ
Molly Space
อ่า
แล้วอย่าลืมไปกดติดตามช่องน้องแก้มตัวจี๊ดใน YouTube ด้วยนะคะ กดกระดิ่งกด subscribe ด้วยนะคะ
เอ๊ะ
ลอลี่
ลุ้นอะไรลุ้นเอาอะไร
อยากได้ตัวเนี้ย
ตัวไหน
ตัวสีอะไร
แล้วก็ตัวเนี้ยแล้วก็สีเขียว
อยากได้ตัวไหนนะ
หมดนี่เลย
เหรออยากได้หมดนี่เลย
ใช่
มันน่ารักทุกตัวใช่ไหม
มันน่ารักทุกตัวอยากได้ตัวเนี้ยเนี้ยอยากได้ตัวสีชมพูอ่อนๆนะ
อ่าเดี๋ยว
แกะเลยไหม
ลุ้นกันว่าน้องแก้มจะได้
ตัวนั้น
โอเค
แค่สีเขียวหรือเปล่า แกะเลยนะ จะไม่ดูกันนะเราจะไม่ ดูกัน
เขย่าก่อนเขย่าเขย่า
ไปจับ
เขย่าตัวไหนนะ
เหมือนน่าจะเป็นตัวอื่นนะ
เฮ้ยมองไม่ออกหรอก
เอ้ยได้ตัวนี้ ได้แกแบร์สีเขียวหรือเปล่า
Secret ใช่
ใช่หรอ
ใช่ ใช่หรือเปล่า
นี่มันเนี่ย
ใช่หรือเปล่า
ใช่
ฮะ
ใช่
จริงเหรอ
ใช่ มีปืน
ใช่ Secret จริงๆ
เฮ้ยแกะตัวแรกก็ได้ secret เลยเหรอ จริงอะ
แต่ว่า ไม่ใช่นะ
ใช่เปล่าเอาให้แน่นะ
ดู อันนี้ใช่น่าจะใช่นะ
ใช่หรือเปล่าคะ แต่ว่าน้องน่ารักมากเลยนะดูสิโอ้
ใช่ไหม
ย
เนี่ยดูทางไหนพ่อดูการดิ
สงสัยต้องยกบล็อกเองอีกแล้ว ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
แต่น่ารักมาก
น่ารักมาก
เออเห
ใช
ดูสิ
่
อ โอเคเอาให้ดูก่อนเร็ว
อุ้ยดูข้างหลังดิ เจ๊ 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 น่ารักมากเวอร์ชันนี้
ดีใจไหม
สีเข็ดออกแล้ว
ดีใจไหม
ดีใจมากๆ บ๊ายบายจบแล้วนะคะทุกคนอยากให้น้องแก้มแกะตัวอะไรอีกคอมเมนต์ได้เลยนะใน
นี่
YouTube นะพิมพ์ว่าน้องแก้มตัวจี๊ดแล้วอยากให้แกะกล่องจุ่มอะไร พิมพ์มาหาเลยนะคะเดี๋ยวน้องแก้มจัดให้ ไปเลยบ๊ายบายคลิปนี้จบแล้วนะ